ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณณัฐดนัยครับ
สวัสดีครับคุณสันติสุขคุณผู้ฟังครับผม
วันนี้มีเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
ครับผมเกี่ยวกับปัญหาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือมสธนะครับ เกิดความขัดแย้งภายในมาตลอดสามปีที่ผ่านมานะครับจนในที่สุดเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายนนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสชนะครับก็ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เข้าไปแก้ไขปัญหาภายในของมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยออกประกาศที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการกำหนดรายชื่อสถาบันอุดมศึกษาอื่นตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเรื่องการจัดระเบียบและแก้ไขปัญหาธรรมาภิบาลในสถาบันอุดมศึกษา สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับคือเดิมนั้นนะครับคสช.เคยใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ในคำสั่งที่ สามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยกับมหาวิทยาลัยอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนั่นคือมหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับซึ่งเพื่อที่จะเข้าไปจัดการภายในหลังจากที่มีปัญหาไม่สามารถบริหารจัดการให้ดำเนินการภายในลุล่วงได้นะครับโดยเช่นเดียวกันครับมสธ.ตอนนี้ถ้าใครติดตามข่าวก็จะทราบว่า ปัญหาที่ทำให้คสช.ต้องใช้อำนาจตามมาตรา สิบสี่ เข้าไปควบคุมภายในมหาวิทยาลัยก็เนื่องมาจากกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒินะครับลาออกเกือบทั้งหมดเลยครับคุณไหสุขคุณผู้ฟังครับ
ครับ
ก็คือลาออกเกือบทั้งหมดปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงคุณหญิงจารุวรรณเมธการนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพียงหนึ่งท่านกับรองศาสตราจารย์องค์การอินทรัมพรำนะครับซึ่งเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยอีกหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือครับลาออกทั้งหมดผมก็ได้พูดคุยกับ รองศาสตราจารย์องค์การอินทรัมพรำนายกสภามสธ.ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อหลายเดือนที่แล้วแล้วก็ถามมาอย่างต่อเนื่องนะครับท่านก็บอกว่าส่วนใหญ่ในที่ลาออกเนี่ยไม่ได้เกิดจากปัญหาความขัดแย้งภายในอย่างที่กระแสข่าวออกไปเกี่ยวกับการสรรหาอธิการบดีก็เลยแบบลาออกไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่ที่ลาออกเพราะว่า กรรมการส่วนหนึ่งก็บอกว่ามีปัญหาสุขภาพ
ครับ
ส่วนกรรมการอีกส่วนหนึ่งนะครับก็บอกว่าอยากจะพักผ่อนเพราะว่า ตามปกติแล้วนะครับกรรมการสภาชุดนี้เนี่ยหมดวาระตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าได้สิทธิ์ในการอยู่ต่อมานะครับซึ่งก็อยากจะพักผ่อนทำให้ปัญหาของการที่ กรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิลาออกเกือบทั้งหมดเนี่ยปัญหาก็คือว่าทำให้องค์ประกอบสภามหาวิทยาลัยไม่ครบองค์ประชุมดังนั้นเนี่ยการจะประชุมอนุมัติอะไรเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ผลกระทบที่ตามมาแน่นอนครับส่งผลกระทบต่อนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในมสธ.แล้วก็จบการศึกษาก็คือไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาระดับต่างๆนะครับทั้งประกาศนียบัตรนะครับปริญญาตรีประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาโทนะครับทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน ที่ยื่นคำร้องขอสำเร็จการศึกษาเนี่ยจะไม่สามารถได้รับการอนุมัติการจบการศึกษาได้เพราะว่าสภาไม่ครบองค์ประชุมนั่นเองนะครับนี่คือปัญหาซึ่งเดิมเนี่ย สภามสธ.ต้องอนุมัติต้องประชุมอนุมัติจบในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถอนุมัติได้เพราะกรรมการไม่ครบนั่นจึงเป็นเหตุผลที่คสช.นะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการต้องใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เข้าไปควบคุมภายใน set zero ไปเลยครับ
ครับ
แล้วก็แต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ คนใหม่เข้าไปเพื่อให้สภาครบองค์ประชุมนั่นเองนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าไม่ใช่เฉพาะ นักศึกษา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนนะเป็นหนึ่งใน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คือ สิบเจ็ด คนเนี่ยเป็นผู้สำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตนะครับซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องใช้เอกสารรับรองการสำเร็จการศึกษาไปแสดงต่อสภาทนายความภายใน สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันเนี่ย เลยกำหนดมาแล้วครับก็ทำไม่ได้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับปัญหาทั้งหมดนี้ทำให้มีการก่อนหน้าที่จะคสช.จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก่อนหน้านั้น ได้มีการนำเรื่องนี้ครับเข้าไปพูดคุยถกเถียงกันในเวทีเสวนาเรื่องการแก้ปัญหาอุดมศึกษาไทย ทางเลือกทางรอดซึ่งแน่นอนครับมีการพูดคุยว่าใช้มาตรา สี่สิบสี่ เข้าไปควบคุม
ครับ
จัดการในมหาวิทยาลัยที่เกิดปัญหา ทำได้หรือไม่จะช่วยแก้ปัญหาที่อย่างยั่งยืนหรือไม่ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันมากมายแต่ว่าปัญหาคือว่ามีการหยิบยกกรณีของมสธ.เนี่ยขึ้นมาพูดคุย ทางสำนักข่าวอิศรานะครับ ก็เห็นว่า ในที่ประชุมนั้นนะครับมีอดีตอธิการบดีมสธ.อยู่หนึ่งท่านซึ่งนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ชัยเลิศพิชิตพรชัยซึ่งถูกสภามสธ.ยื่นถอดถอนหลังจากที่เอาเวลาราชการไปเรียนวปอดังนั้นสำนักข่าวอิศราก็ก็ทำข่าวนี้ก็ทำข่าวมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ
เราก็พูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยเลิศ มีความคิดเห็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายถ้าถ้าใครที่ติดตามข่าวการศึกษาของมสธ.ก็จะทราบว่ารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์องค์การอินทรัมพำเนี่ยพยายามที่จะหา เวลาหรือหาช่วงโอกาสในการเข้าไปพูดคุยกับคณะกรรมการการอุดมศึกษาเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอไม่ให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในคำสั่ง สามสิบเก้า เพราะมองว่าจะไม่ช่วยแก้ปัญหาในทางที่จะช่วยแก้ปัญหาได้คือให้มีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในตำแหน่งที่ลาออกไปในแต่งตั้งเสริมเข้ามานะครับโดยไม่ต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ เลยแต่ว่าอดีตอธิการบดีมสธ.รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยเลิศก็มองว่าทำไม่ได้ครับเพราะว่า เอ่ออย่าลืมว่าคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยชุดนี้ได้หมดวาระลงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วซึ่งถ้าหากจะตั้งใหม่เสริมเข้าไปเนี่ยกรอบระยะเวลาในการปฏิบัติงานต้องมีการขึ้นโปรดเกล้าเลยก็จะมีปัญหาเรื่องขั้นตอนนะครับก็ทำไม่ได้แล้วก็จะมีข้อเสนอว่าตอนนั้นนะครับในขณะนั้นเมื่ออาทิตย์ก่อนที่จะใช้มาตราสิบก็มีข้อเสนอเห็นด้วยนะครับที่จะต้องมีการ
ครับ
set zero ให้มีการ ใช้มาตราสี่สิบสี่เข้าไปควบคุมมหาวิทยาลัยเหมือนที่มหาวิทยาลัยอื่นๆเช่นมหาวิทยาลัยบูรพาหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นต้นนะครับ ในที่ประชุมก็มีรองศาสตราจารย์อานนท์เที่ยงตรงนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ซึ่งรองศาสตราจารย์อานนท์เที่ยงตรงถ้าใครติดตามนะครับก็จะทราบว่า ท่านเนี่ยก็จะเข้าไป รักษาการสภามหาวิทยาลัยที่มีปัญหาเกือบทั้งหมดนะครับท่านก็จะไปรักษาการซึ่งรองศาสตราจารย์อานนท์เที่ยงตรงก็ หยิบยกคำสั่งคสช.ที่ สามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อมามาเป็นข้อมูลกับมสธ.ตอนนั้นนะครับว่า ข้อเก้าระบุว่าให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยคำแนะนำของคณะกรรมการการอุดมศึกษามีอำนาจสั่งให้ผู้ดำรงตำแหน่งใดในสถาบันอุดมศึกษาหยุดการปฏิบัติหน้าที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่หรือให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในงานหน่วยงานแห่งอื่นและแต่งตั้งหรือมอบหมายให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือหลายคนเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งต่างๆในสถาบันอุดมศึกษานั้น ในกรณีที่นายกสถาบันอุดมศึกษา ฟังให้ดีนะครับในกรณีที่นายกสถาบันอุดมศึกษาและกรรมการสถาบันอุดมศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาแห่งใดต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่หรือพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ทั้งคณะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสภาสถาบันอุดมศึกษาและกรรมการสถาบันอุดมศึกษาแห่งนั้นจำนวนไม่น้อยกว่าห้าคนแต่ไม่เกินสิบห้าคน จะเห็นได้ว่าในวรรคสองที่ผมอ่านตั้งแต่ในกรณีที่นายกสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยให้อำนาจในการแต่งตั้งเข้าไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าคำสั่งคสช.ที่สามสิบเก้าไม่ได้กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาที่ให้แต่งตั้งกรรมการสภามสธ.ผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มเติมได้นะครับ แต่จะให้แต่งตั้งบุคคลใหม่เข้าทำงานแทนไปเลย ดังนั้นเนี่ย รองศาสตราจารย์อานนท์เที่ยงตรงก็มองว่าการที่สภามสธ.นำโดยรองศาสตราจารย์องค์การอินทรัมพรรมนายกสภาเสนอให้แต่งตั้งเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยทำไม่ได้ ถ้าจะทำได้ก็คือว่าต้อง set zero แล้วก็แต่งตั้งเข้าไปใหม่ทั้งคณะเลยอันนี้ทำได้
ครับ
นะครับผมแต่ว่า ตอนนั้นท่านก็บอกว่าในเมื่อสภามสธ.ต้องการที่จะเข้ามาชี้แจงก็ ก็จะให้โอกาสแต่ว่ายังไม่ทันได้ชี้แจงเลยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ฟันชกลงมาเลยว่าให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เข้าไปควบคุมนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับเอ่อเรามาดูกันนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ยคสช.ได้สั่งใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปแล้วทั้งหมดกี่เรื่อง
เดี๋ยวนะนิดหนึ่งเอาเอากรณีมสธนี้ก่อนนะปัญหามัน
และเกี่ยว ครับ ครับ
มันมากี่ปีแล้วฮะมันนานแค่ไหนนะฮะ
โอ้นานประมาณสองปีกับสามปีแล้วครับตั้งแต่สมัยที่ มีการยื่นถอดถอนอดีตอธิการบดีครับนายแพทย์ชัยเลิศพิชิตพรชัยตอนนั้น
ครับ ครับ
นายแพทย์ชัยเลิศเนี่ย ถูกข้อหาว่าใช้เวลาราชการไปเรียนวปอก็คือนายแพทย์ชัยเลิศเนี่ยเป็นอธิการบดียืมตัวมาจากมหาวิทยาลัยมหิดล
ฮะ
นะครับแล้วก็มาทำงานทีนี้ตอนมาทำงานเนี่ยก็ไปเรียนวปอทาง
อ๋อ
บุคลากรในมหาวิทยาลัย ก็เห็นว่าใช้เวลาราชการไปเรียนวปอเนี่ยจะไม่มีเวลามาบริหารราชการในมหาวิทยาลัย
อืม
ซึ่ง เป็นอธิการบดียืมตัวอยู่แล้วก็ควรจะทำหน้าที่ให้เต็มที่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีการ รู้สึกว่าขณะนี้ยังมียังคดียังอยู่ในชั้นศาลนะครับก็ยังมีการ
ครับ
ไอแพทย์ชัยเลิศยังยื่นฟ้องไปที่ศาลแล้วก็เหมือนผลยังไม่ได้ตัดสินออกมา
คือคือถ้าไม่ใช้มาตราสี่สิบสี่เนี่ยปัญหามันก็จะเรื้อรังอยู่เงี้ยถูกไหมฮะ
เท่าที่ทราบล่าสุด ใช่ครับปัญหาก็จะไม่ก็คือจะไม่ครบองค์ประชุมอะครับ
อ่า
การที่สภาบสทโดยตำแหน่งกรรมการผู้ทรงวุฒิที่มาจากการ แต่งตั้งเนี่ยไม่มีไม่ครบองค์ประชุมเนี่ยมันก็บังคับไม่ได้
อืม ครับ
ทำอะไรก็ไม่ได้ผมก็ถามนะครับถามอดีตอธิการบดี นายแพทย์ชัยเลิศวันนั้นโหดีเบตกันน่าดูเลยครับอดีต อดีตว่าที่อธิการบดีมเกษตรศาสตร์ก็เข้าไปคุยวันนั้นด้วยก็ไม่เห็นด้วยนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเฉพาะอธิการบดีชัยเลิศอธิการบดีชัยเลิศเนี่ยท่านก็บอกว่า ความจริงเนี่ยครับ นักศึกษาเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไม่ได้รับการอนุมัตินักศึกษาที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะโอ้โหถ้าไม่ได้รับการอนุมัติจบเนี่ยไม่ไม่ทันทันเนี่ยจะจะมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาครับอดีตอธิการบดีก็บอกว่านักศึกษาสามารถไปยื่นขอใบรับรองได้จากมหาวิทยาลัยเป็นเบื้องต้นก่อนเพื่อที่จะนำไปสมัครงานเพราะจบแล้วนะครับแต่ก็ค่อยมาอนุมัติจบย้อนหลังได้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ
อืม ครับ ทีนี้พอใช้มาตราสี่สิบสี่แล้วแล้วยังไงฮะแล้วจะตั้งยังไงทีนี้
ก็ตามอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่าตามข้อเก้าอะครับก็คือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะใช้อำนาจในการแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่เข้าไปจำนวนไม่น้อยกว่าห้าคนแต่ไม่เกินสิบห้าคนครับ
ฮะ ครับ ครับ เพื่อให้เพื่อให้ครบองค์ประชุม
ตอนนี้ก็ยังรออยู่ เพื่อให้มีเพื่อให้ครบองค์ประชุมแล้วก็บริหารจัดการได้ต่อไป
อ่า ครับ
เอ่อกรณีของมสธเนี่ยไม่ไม่ค่อยซับซ้อนมากนะครับถ้าพูดถึงกรณีเพราะว่าแค่กรรมการสภาลาออก
อืม
เท่านั้นเองถ้าหากเราไม่พูดถึงการสรรหาอธิการบดีอะไรแบบนี้ครับผมก็แค่กรรมการสภาลาออกก็หากรรมการสภา เข้าไปเพิ่มเติม ขอโทษครับแต่งตั้งกรรมการเข้าไปให้ครบองค์ประชุมก็คือ set zero แต่งตั้งไปใหม่ไม่เกินสิบห้าคนก็สามารถจะดำเนินการได้เพราะอย่าลืมว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะครับปลายเดือนกรกฎาคมและต้นเดือนสิงหาคมจะมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตร
ครับ ครับครับ
ฉะนั้นเนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ที่เฉียบขาดและก็รวดเร็วของ
อ่ะ ครับ
ของของ
เพราะฉะนั้นมสธนี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรต่อเนื่องใช่ไหมฮะก็น่าจะจัดการปัญหาได้ทีนี้อ่า
รัฐมนตรี ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้ก็จะต้องเอ่อทำหน้าที่ต่อไปเกี่ยวกับการเอ่อแต่งโปรดเกล้าเสนอชื่อโปรดเกล้าว่าที่อธิการบดีด้วย
ครับ
ที่สรรหากันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูกันนะครับคุณสายสุขคุณผู้ฟังครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ยคสช.ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยไปแล้วทั้งหมดกี่เรื่องและเกี่ยวข้องกับการศึกษากี่เรื่องดร.กฤษณพงศ์กีรติกรนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการอดีตรัฐมนตรีช่วยนะครับว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้รวบรวมคำสั่งคสช.ทั้งหมด ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปีนี้นะครับก็พบว่ามีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก เรื่องที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไป เกี่ยวข้องกับการศึกษา สิบหก เรื่องหรือคิดเป็น สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งปีที่มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ มากที่สุดเกี่ยวกับการศึกษาก็คือปีนี้นี่เองครับปี สองพันห้าร้อย หกสิบ นะครับใช้มาตรา สิบสี่ ไป ยี่สิบเก้า เรื่องเกี่ยวข้องกับการศึกษา หก เรื่องนะครับย้อนกลับไปอีกปีนึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบ แปด เรื่องนะครับเกี่ยวข้องการศึกษา เก้า เรื่องและปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับใช้ไป สี่สิบแปด เรื่องเกี่ยวข้องกับการศึกษา หนึ่ง เรื่องนะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นใช้ไป หนึ่ง เรื่องไม่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับก็โดยสรุปก็คือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยใช้มาตรา สี่สิบสี่ มากที่สุด สี่สิบแปด เรื่องนะครับเกี่ยวข้องกับการศึกษา เก้า เรื่องครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวความเป็นไปของมสธ.สามปีความขัดแย้งเป็นเวลาที่นานพอสมควรนะครับ
อืม
การบริหารงานก็สะดุดภายใต้การบริหารงานของรองศาสตราจารย์ดรองค์การอินทรพันธ์นะครับซึ่งเป็นนายกสภาตอนนี้ set zero หมดแล้วครับผม
ครับ นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาจะมีอีกไหมฮะเร็วๆนี้พอทราบข่าวบ้างไหม
อันนี้ก็ อาจจะคือตอนนี้ปัญหามีหลายมหาลัยอย่างมหาวิทยาลัยนครพนมก็มีก็มีปัญหานะครับ
เออ
อีกหลายๆมหาลัยก็มีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยที่วันนั้นในเวทีเสวนาเขาก็พูดกันเขาก็บอกว่าปัญหาส่วนใหญ่ความขัดแย้งของมหาวิทยาลัยเกิดอยู่ประเด็นเดียวครับคุณสันติสุขคุณผู้ฟัง
ครับ
ก็คือประเด็นการสรรหาอธิการบดี
อืมฮะ
ประเด็นเดียวเท่านั้นจริงๆครับทำให้เอ่อไม่สามารถที่จะดำเนินการ
ฮะ
บริหารงานต่อไปและเกิดความขัดแย้งครับผมแต่ว่ารองศาสตราจารย์อานนท์เที่ยงตรงก็บอกว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เข้าไปบริหารงานเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ท่านยอมรับเอง
ฮะ
แก้ได้เฉพาะ ประเด็นเรื่องให้การบริหารงานเช่นการอนุมัติงบประมาณการอนุมัติ วิทยาฐานะอะไรต่างๆเนี่ยไปโดยปกติได้
ครับ
แต่ถ้าความขัดแย้งที่แฝงอยู่ในเบื้องลึกเนี่ยท่านบอกว่าแก้ไม่ได้ครับ
อ๋อ
ยังไงก็แก้ไม่ได้
ครับอ่าอันนั้นก็ไม่เกินคาดนะฮะเพราะว่ามาตราสี่ก็เอาไว้ทะลุทะลวงให้ที่เหลือคนในข้างในต้องแก้ต้องช่วยกันแก้ปัญหาเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณณัฐดนัยครับ
ครับผม